สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางปู่วีแล้วก็ของทางน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ค่อยๆหาย หลังคอปเตอร์มา มีแต่ปัญหากับดราม่า ปู่วีจะเอายังไง เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่ายังเป็นดราม่าต่อเนื่องนะครับ ประเด็นของทางน้องคอปเตอร์นะครับพี่น้อง กะที่ล่าสุดนะครับ ทางน้องคอปเตอร์นะครับ กะได้ไปแสดงนะครับกับทางคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ได้ออกมาขอบคุณแม่นบ่ครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็บ่ได้ขอบคุณทางบอสบิ๊กนะครับ ก็เลยมีประเด็นดราม่ากันมานะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมากับทางปู่วีพร้อมเนาะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งทางปู่วีนะครับก็ได้ออกมาออกรายการนะครับพี่น้อง แล้วก็ได้เว้าถึงต้นกำเนิดจุดกำเนิดของทางน้องคอปเตอร์ที่ได้มาอยู่นำเพิ่นนะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ก็เฮ็ดให้มีดราม่าขึ้นมาอีกนะครับ ล่าสุดนะครับ ที่นี่บ่แม่น FC นะครับของทางคุณแพรวพราวหรือว่าทางบอสบิ๊กนะครับพี่น้อง เป็น FC ของทางวงศิลปินภูไทโดยตรงนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ออกมาระบายนะครับ ในมุมมองของเพิ่นเด้อครับพี่น้อง ซึ่งผมสิสรุปให้ฟังนะครับ ทาง FC นะครับ เพิ่นบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับ ติดตามวงศิลปินภูไทมานะครับ ติดตามมาก็หลายปีนะครับพี่น้องนะครับ มีแต่เรื่องราวดีๆนะครับ บ่เคยมีเรื่องดราม่าหรือว่าให้ FC มาทะเลาะมาด่ากันเลยว่าซั่นครับพี่น้อง แต่หลังจากที่ทางปู่วีนะครับ เอาน้องคอปเตอร์เข้ามา รับน้องคอปเตอร์เข้ามานะครับพี่น้อง เข้าใจแหละครับว่าทางปู่วีนะครับ อยากซอยนะครับ เหลือเด็กน้อยคนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่พอรับเข้ามาแล้วจากวงศิลปินภูไทนะครับ ที่เคยติดตามมานะครับ บ่เคยมีเรื่องราวดราม่าหรือว่าด่ากัน กลับมีแต่ปัญหา มีแต่ดราม่าว่าซั่นครับพี่น้อง ปู่วีนะครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหมอลำ มีแต่คนนับหน้าถือตา แต่พอคอปเตอร์เข้ามา ปู่วีมีแต่ถืกด่าว่าซั่นครับพี่น้อง อันนี้คือในมุมมองของเพิ่นนะครับ ปู่วีจากที่เคยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะครับ ตอนนี้มีแต่คนเข้ามาด่าว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ บัดนี้ทาง FC ท่านนี้เราก็เลยบอกว่านะครับ หลังจากนี้ผู้ใดสิติดตามก็ติดตามไปเด้อว่าซั่นครับ วงศิลปินภูไท สำหรับเพิ่นในฤดูกาลนี้นะครับ เพิ่นขอบาย ขอบายบายว่าซั่นครับพี่น้อง ก็คือว่าขอบ่ติดตาม เอาตรงๆนะครับ ส่วนตัวเพิ่นว่าก็บ่มักคอปเตอร์นะครับ อันนี้คือมุมมองของ FC นะครับ แต่ว่าก็ต้องเว้าในอีกมุมมองหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้อย่างคอปเตอร์มาแม่นบ่ครับพี่น้อง คอปเตอร์เพิ่นก็มาอยู่ของเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ผิดได้พานแม่นบ่ครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า FC นี่แหละครับ มาผิดมาพานหรือว่ามาว่ากันเองประมาณนี้เนาะครับ เฮาก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าในมุมมองของทาง ปู่วีนะครับ เพิ่นก็ได้เว้าในรายการนะครับ พี่น้องบางช่วงบางตอน เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็สอนนักศึกษาหรือว่าคนนะครับ ทั่วไปก็หลายคนที่มาเรียนนำเพิ่นนะครับ เพิ่นยังให้โอกาสคนอื่นได้ แล้วเป็นหยังคอปเตอร์เด็กน้อยคนนี้เพิ่นเปียงสิให้โอกาสบ่ได้ ประมาณนี้เนาะครับ พี่น้อง มุมมองของทางปู่วีเนาะครับ ปู่วีเพิ่นก็สงสารคอปเตอร์นั่นแหละครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นว่าคนอื่นก็ยังให้โอกาสยังสอนคนอื่นได้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่กับเด็กน้อยคนนี้นะครับ เปียงสิให้โอกาสบ่ได้ เพิ่นก็เลยต้องให้โอกาสนะครับ ประมาณนี้เด้อพี่น้องนะครับ มุมมอง FC นะครับ ก็มองว่าพอคอปเตอร์เข้ามาในวง ก็มีแต่ปัญหา มีแต่ดราม่า จากเมื่อก่อนบ่เคยมีผู้ใดมาด่าปู่วี ปู่วีก็ถืกด่าประมาณนี้เนาะครับ อันนั้นคือมุมมองของ FC เพิ่นก็เลยขอบ่ติดตามนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ดราม่าหลายโพดประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ ผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ นอกเหนืออื่นใดนะครับ พี่น้องนะครับ คนเฮามันมักบ่คือกันเนาะครับ ถ้าบ่มักนะครับ เฮ็ดอีหยังมันก็ผิดแม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้ามักนะครับ เฮ็ดผิดก็ว่าเป็นดีไปเบิด มันก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ